ประเทศไทยอวดโฉมชุดไทยอีกครั้ง ผ่านคุณวีนา มิสยูนิเวิร์สประเทศไทย กับชุดไทยของพระพันปีหลวง ซึ่งเป็นชุดไทยที่ได้ยื่นต่อยูเนสโกนั่นเอง โดยเธอนั้นก็ได้นั่งรถลากวินเทจอะนะ ที่หน้าวัดพระแก้ว ประเทศไทยนั่นเอง โดยชุดไทยที่เธอใส่นั้นก็มีหลายชุดเลยนะ เหมือนกับในคลิปตอนนี้ก็คือชุดไทยดุสิตอะนะ ช่างเป็นชุดที่เรียบหรู ดูแพง ดูมีค่าสง่างามอะไรสักขนาดนี้ เหมาะสมแล้วกับการขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกนั่นเอง แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ คลิปนี้คนเขมรเห็นแล้วนะจ๊ะ แล้วคาดว่าเร็วๆนี้จะมีเราสาวเขมร อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนั้น จะได้นำสั่งทำรถลากอะไรแบบนี้ เอามาถ่ายรูปกับชุดเขมร วิ่งกระแดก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  หน้าพระราชวังเขมรอย่างแน่นอน กับคำฝันซอฟต์พาวเวอร์เขมรที่ว่า ไทยสร้าง เขมรก๊อป เขมรภูมิใจ เขมรเจริญ เฮ้ย คงไม่หรอกมั้ง คนเขมรมันจะหูตาไวอะไรสักขนาดนั้นวะ โอ้วะโอ้ โอ้ โอ้ ราม ทรงพระเบิ่ง เห็นแล้ว Thank you ไอเดียเสียม รามจะจดจำทุกอณูนิ้ว เพื่อเอาไปดัดแปลงนำใช้ต่อไป ทรงพระ thank you หลายๆ เด้อ เสียม ไปก่อนนะ เดี๋ยวก๊อปไม่ทัน สวัสดี เฮ้อ เหลือให้กูภาคภูมิใจบ้างเถอะ กูขอร้อง ราม อ้าว ราม มึงยังไม่ไปอีกเหรอ รามขอทรงพระดูต่อ เผื่อมีอะไรก๊อปได้อีกบ้าง ฮะ มึงพูดว่าไงนะ ราม คิดฮอดพี่เหมียวหลายหะหลาย อ๋อ แล้วไป ราม มีอะไรมาอวดพระพี่เหมียวด้วย มึงเอาอะไรมาอวดกูอีกแล้ววะราม ทรงพระนี่ นี่ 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 นี่เลย นี่หากคือ นักศึกษาเขมรเรา ทรงไปรำเขมร เผยแพร่วัฒนธรรมที่ประเทศหยุนปี้ ญี่ปุ่นนี่ ทรงพระเฉียบ กูระเหนื่อยใจกับมึงจริงๆ เป็นเยี่ยงกระได เสด็จพระพี่เหมียว นักศึกษาเขมรเรา ทรงพระรำสวยหรือหะไม่ เฮ้ย รำเขมร พ้อง และอีกอย่างหนึ่ง นั่นมันชุดไทยด้วยนะ มึงไม่อายบ้างหรือราม นี่คือชุดเขมรเรา นี่มันชุดไทยราม อย่า don't Thai to me กับราม มึงอยากได้ F-16 to you ไหมล่ะราม แต่นักศึกษาเขมรคนนี้ เธอทรงเป็นพระสาวแว่นอะนะ พระพี่เหมียว เออ หรือว่าชุดที่เขาใส่มันเป็นชุดเขมรวะ พี่เหมียวเพ่ เออ กูขอโทษ กูเห็นแล้วจิตใจค่อยเขว ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้ว แว่นมานี่มา พี่เหมียวเพ่ เฮ้ย กูไม่ไหวแล้ว กูแพ้ทางอะไรแบบนี้ กูแพ้ทางอะไรแบบนี้ กูขอโทษไอ้สอง กูสัญญา กูจะรักชาติเหมือนเดิม แต่รามมีไอจีน้องนะพี่ ฮะ ไอจีอะไรวะ พี่เหมียวเพ่ กูขอโทษ สิ่งที่รามจะอวดต่อมา นั่นก็คือ นักบินรบหญิงเขมรเรา วันนี้ทรงพระทำผลงานดีมากหะมาก จนหัวหน้าหน่วยของเธอทรงพระชมเธอยกใหญ่เลย พร้อมเน้นย้ำ จงนำพระฝีมือ ปกป้องแผ่นดินบรรพบุรุษเขมรของเราสืบต่อไป เป็นเยี่ยงไร เสด็จพระพี่เหมียว นักบินรบเขมรของเรานั้น ทรงพระเก่งหรือไม่ เออ ราม กูพูดตรงๆ นะ ทรงพระยิ้มหน้าบาน รอคำชม เสด็จพระพี่เหมียว ราม นี่มันคลิป AI อันหยังคือ AI พระพี่เหมียว คนเขมรอย่างราม ทรงพระไม่รู้จัก เฮ้ย จักง่าวแท้เนาะ คลิป AI มันก็คือคลิปที่คอมพิวเตอร์ AI อะมันทำขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องจริงโว้ย แต่นี่คือคนจริงๆ นะ กูก็บอกอยู่มันคือคลิป AI แต่ประเทศรามมีเครื่องบินรบจริงๆ นะ ทรงไม่เห็นทหารเขมรของเราหรือ เฮ้ย ราม มันคือคลิป AI ของมึงอะอันนี้ เนี่ย เครื่องบินของพวกคุณมึง ของแท้แน่นอนเลยลำเนี้ย แต่บินไม่ได้เด้อ บ้าเบอ แต่ประเทศเขมรของเรามีนักบินหญิงจริงๆ นะ และนี่คือพระหลักฐาน เฮ้ย กูก็บอกแล้วไง นี่มันคือคลิป AI แต่เขาทรงพระยกมือได้ด้วยนะ เฮ้ย ราม จะให้เขายกตีนขึ้นมาก็ได้ราม มันคือคลิป AI ถ้าเยี่ยงนั้น รามขอเปลี่ยนเรื่องอวด เพราะพระพี่เหมียวไม่ยอมรับความจริงที่เขมรเรามีเครื่องบินรบที่ทันสมัย เฮ้ย พวกคนเขมรมันคุยไม่รู้เรื่องจริงๆ แฮะ มึงเข้าใจไหมราม มันคือ AI รามทำเบ้าใส่เราอีกแล้วนี่ นี่ฮะเลย มันไม่สนใจที่เราพูดจริงๆด้วยนี่ นี่คือพวงมาลัยเขมรเรา
ราม นี่มันพวงมาลัยประเทศไทย
เป็นศิลปะชั้นสูงของเขมรเราที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
สืบทอดพระบิดามึงเหรอ มึงก๊อปประเทศไทยราม
จงฟังพระเสียง แล้วพระพี่เหมียวจะทรงเข้าใจ ว่านี่คือพวงมาลัยเขมรเรา
ចង់និយាយភួងហ្នឹងណា ដេរនៅស្រុកខ្មែរ គ្មានវិស័តថៃណាមកធ្វើទេ ខ្មែរអ្នកធ្វើ អ្នកថៃណាដេរបានចំណិតខ្មែរនោះណា។ រំយោយកមករំយោដល់ណា
2 ថ្ងៃ
2 ថ្ងៃ
ทรงพระได้ยินหรือหะไม่ ของไทยตรงไหน เสด็จพระพี่เหมียว
ฮ่า หมดแล้ว มันเอาไปหมดแล้ว เฮ้ยสอง มึงโทรไปที่กระทรวงวัฒนธรรมดิ มึงไปบอกเขาว่า มาลัยของประเทศไทย เขมรเอาไปแล้ว
เออ พี่เหมียว ประเทศไทยของเรานี่มีกระทรวงวัฒนธรรมด้วยเหรอพี่
ฮ่า เจ็บจี๊ด รอบสอง แม่เบอร์
เสด็จพระพี่เหมียว วันลอยกระทง ปีนี้ทรงพระเสด็จมาลอยที่เขมรเราหรือไม่
เฮ้อ ไม่ไปอะ อยู่นอนเกาไข้อยู่บ้านดีกว่า
แต่การลอยกระทงเขมรเราคือ original เลยหะนะ แล้วทรงเป็นพระต้นกำเนิดเกิดวันลอยกระทง ณ ภูมิภาคแห่งนี้
เฮ้อ ราม มึงมีทุกอย่างแหละ ยกเว้นสมอง
กับเพลงเขมรที่ว่า วันเพ็ญเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่ง
ราม นั่นมันเพลงบ้านกูราม
หรือกับเพลงที่ว่า โอ้ระหนอ ดวงเดือนเอย
เออ นั่นก็เพลงบ้านกูราม
หรือเพลง ช้าง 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 ช้าง
ช้างมันเกี่ยวอะไรกับวันลอยกระทงวะราม มึงสมองเพี้ยนหมดแล้ว
เขาชื่ออะไร บอกกันได้ไหม คนหะดี
นั่นก็เพลงวงแคสราม มันไม่เกี่ยวอะไรเขมรเลย
ชีวิตแค่โดนทำร้าย แต่ที่สุดก็ต้องไม่โดนทำลาย
พี่ตูนกูเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย ไปราม มึงออกไปจากบ้านกูไปไป
พี่เหมียวทรงพระคุยไม่รู้เรื่อง
คำนี้กูต้องเป็นคนพูดราม
อย่า don't Thai to me นะ
มึงจะเอา F16 to you กับตูหรือเปล่าล่ะ
I don't care แอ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 
มึงพูดอะไรวะราม
เราคือ original
ฮะ เลิกมึงเหอะ สวัสดี
พระพี่เหมียว ราม มีอะไรจะโชว์พระพี่